สวัสดีครับผมร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่ครับเอาใจคนรักค่ายสีน้ำเงินนะครับนั่นคือยามาฮ่าทั้งสองคันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยคันนี้เป็นเจ้า Yamaha X-Max นะครับปี 2019 เป็นสี เขาเรียกสีบรอนซ์
สีบรอนซ์หรือบางคนก็เรียกสีเงิน
สีเทา สีเทาสีเงินก็แล้วแต่นะครับอันนี้เอาใจสายทรงเซ็งนะครับคันนี้ สวยๆเลย ชิลแต่งแบบซิ่งๆเลยนะครับพร้อมกับน็อตทองนะมาเรียบร้อยแล้ว นี่ ครอบ อันนี้ก็เป็นคาร์บอนไปเรียบร้อยครอบท่อนะ นี่เป็นไง มีโช้คมาพร้อมเลยอันนี้ สวยงาม คันนี้ซิ่งก็ได้นะจ่ายตลาดก็ดีสำหรับเจ้า X-Max คันนี้ครับถือว่ายังเป็นรถที่นิยมอยู่นะ ก็มีคนถามหาเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย ขออนุญาตคันนี้ต้องคล่อมสตาร์ท พุ่งไหมนะ มันจะพุ่งไหมนะ
เบาๆพอ
ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Yamaha X-Max คันนี้นะครับปี 2019 ราคาเงินสดคันนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า X-Max คันนี้นะผมว่าราคากำลังดีเลย ถูกๆ 109,000 บาทสำหรับเจ้า X-Max ปี 19 คันนี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกับคันนี้เลยครับเป็นเจ้า Yamaha MT-07 ปี 2019 เหมือนกันสำหรับคันนี้เป็นสีดำเงานะครับ สำหรับสายดุชอบเลยเป็น Master of Torque อีกคันหนึ่งนะครับถ้าไม่นับ 09 09 คือสุดแล้วนะ นี่คือ 07 นะครับน้องเล็ก ที่ขนาดไม่เล็กนะครับผม บิดเป็นมาบิดเป็นมานะครับคันนี้ นี่คันนี้ก็ได้ชิลแต่งมาแล้วนะครับพร้อมน็อตไทเทนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องเขา รอบคันสักรอบหนึ่งนะครับผมยางเหลือๆแน่นอนนะครับมีกาดหม้อน้ำมานะครับกันล้มก็มี ทีเด็ดเขาคือท่อครับนี่คือท่อโยชิมุระนะครับผมแท้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะ มีท้ายสั้นมาด้วยแบบพับได้เป็นแม่เหล็กนะครับ สวยงามคันนี้จะเป็นคุมโทนดำดุไปเลยนะสำหรับคนชอบสาย dark ๆนี่คือคันนี้ตอบโจทย์เลย คันนี้จะมีที่ชาร์จแบตมาด้วยนะ สวยงามไป สายชาร์จ USB นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย Master of Torque ที่ทุกคนถามหานะ แสบดากแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเงินสดคันนี้นะครับเปิดตัวอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับสำหรับ MT-07 คันนี้นะครับผมเนี่ยเป็นไงสองคันนี้จากค่ายยามาฮ่าเอาใจสายยามาฮ่าเลยนะครับ ใครสนใจคันไหนติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ รถคันสองคันนี้นะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะครับ และร้านเราตั้งอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่ที่เดิมนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ทักมาได้เลยครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเพจเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ถ้ามีรถเข้ามาอีก สวัสดีครับ